เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Dragon traveler กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเส้นทางการเติบโตในแต่ละวัน เราจะต้องทำอะไรบ้างสำหรับผู้เล่นในเกม Dragon traveler ที่ทำให้เราสามารถอัพค่าพลังในแต่ละวันได้เรื่อยๆนั่นเอง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ครั้งหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคกันเพื่อนสำหรับเรื่องที่เราจะต้องขอพูดถึงกันก่อนเลยนะครับผมก็ต้องขอบอกเพื่อนว่าเส้นทางการเติบโตในแต่ละวันของผู้เล่นนะครับมันแบ่งหลากหลายรูปแบบมากๆครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยเขาจะทำคล้ายๆกันเว้ยแต่มันจะแตกต่างตรงที่คุณเป็นสายฟรีเติมเล็กน้อยเติมปานกลางเติมหนักหรือแม้กระทั่งสุลต่านซึ่งขอบเขตในการอัพค่าพลังของแต่ละสายเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับงบประมาณที่คุณมี แต่ถ้าคุณเป็นสายชิวๆสบายๆก็สามารถเล่นได้อยู่แล้วเพราะตัวเกมเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องแข่งขันกับใครนะครับอาจจะเติมเล็กๆน้อยๆวันละ ยี่สิบ บาทเอาวันละ ยี่สิบเก้า บาท สามสิบ บาทอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าคุณจะเล่นแบบสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าตัวเกมครับมันก็จะมีในรูปแบบของการจัดทีมแล้วก็การทำ formation ที่แตกต่างกัน ซึ่งตัวละครถ้าเราเล่นตาม meta จริงๆเนี่ยเราก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆอยู่แล้วสำหรับตัวเกม Dragon traveler สำหรับเรื่องแรกครับที่เราจะต้องขอพูดถึงกันก่อนเลยนั่นคือในรูปแบบของการพัฒนาตัวละครเว้ยสำหรับรูปแบบของการพัฒนาตัวละครครับซึ่งตัวละครเนี่ยเราสามารถอัพคลาสได้ครับทุกคน ซึ่งต้องบอกกับเพื่อนว่าคลาสของตัวเกมครับมันจะมีแบ่งตั้งแต่ช่วงแรกเลยก็คือการอัพถึงเลเวลร้อยเมื่อถึงเลเวลร้อยครับคุณจะต้องอัพทุกสายเนี่ยให้เป็นเลเวลร้อยทั้งหมดก่อนนะครับทั้งหมดหกสาย ถึงจะสามารถเลื่อนภารกิจคลาสหนึ่งได้ พอเป็นคลาสหนึ่งเสร็จแล้วครับคุณก็ต้องอัพคลาสหนึ่งเนี่ยให้เป็นหนึ่งร้อยเหมือนกันครับแล้วก็รับภารกิจเพื่อเป็นคลาสสองและคลาสสองเนี่ยจะต้องเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็จะเป็นการอัพภารกิจคลาสสาม ส่วนการอัพคลาสเนี่ยมันมีข้อดีอะไรครับหนึ่งเลยก็คือคุณจะได้รับในส่วนของ Level Sync ก็คือว่าตัวละครในคลาสเลเวลอะไรก็ตามครับถ้าในคลาสเนี่ยอัพเป็นเลเวลร้อยตัวละครที่คุณเพิ่งได้มาครับก็จะกลายเป็นเลเวลร้อยคลาสสองเท่ากัน ข้อดีเลยหนึ่งเลยครับก็คือตัวละครที่เพิ่งมาใหม่ครับมันเป็นตัวละครห้าดาวนะฮะซึ่งตัวละครห้าดาวครับมันก็จะไม่ได้มีคุณสมบัติพรสวรรค์ที่ปลดล็อกตามระดับดาวที่มานะแต่ข้อดีคือคุณจะได้รับในเรื่องของ status ครับทุกคนแล้วก็ในเรื่องของ skill นะครับเพราะว่ายิ่งคลาสสูงเนี่ยมันก็จะมีการอัพเลเวล skill ไม่ว่าจะเป็นท่าไม้ตาย skill เฉพาะ skill ลับแล้วก็ skill พิเศษลำดับการอัพมันก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามลำดับ แล้วพออัพเสร็จปุ๊บมันก็จะวนกลับมาที่เดิมเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ ข้อดีของการอัพครับคุณจะต้องวางว่าในแต่ละคลาสนะครับหรือว่าในแต่ละสายเนี่ยคุณจะเริ่มของสายไหนไปก่อนนะในช่วงแรกครับคุณอาจจะเฉลี่ยทุกสายไปก่อนนะครับพอเข้าคลาสสองคลาสสามแล้วนะครับเราก็จะต้องเลือกดูว่าเอ้ยตัวไหนควรอัพฉีกเพราะสุดท้ายแล้วเลเวลในการอัพเนี่ยมันจะมากไม่เกิน ยี่สิบ เลเวลนะครับหรือว่าห่างกันไม่เกิน ยี่สิบ เพราะฉะนั้น ควรวางลำดับว่า เอ้ย ถ้าเราจะเน้นไต่ด่าน เราควรเอาตัวไหนเป็นตัวระดับแรกๆนะครับ ก็ส่วนตัวแล้วผมก็จะเอาในส่วนของตัว damage ไปก่อน แล้วก็มีนักฆ่าตามมาครับ healer หรืออาจจะเอาเป็นแท้งต่อก็ได้เหมือนกันครับ ลำดับผมก็จะเป็น นักธนู แท้ง นักฆ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่อย healer ที่เหลือค่อยตามมาตาม step นั่นเองนะครับ เมื่อเราอัพในส่วนนี้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวละครเนี่ยเรื่องของการอัพดาว อันนี้แล้วแต่บุคคลนะว่าเอ้ยเราสามารถหาดาวได้มากน้อยขนาดไหน แต่ถ้าพูดถึงตัวละครที่ ตัวเกมสามารถหาดาวได้ง่ายครับ ก็จะมีในส่วนของโอเบรานี่นะครับ มีซิกฟรีสนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครน้องแมวนี่ แล้วก็ตัว pick up ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถหาได้นะฮะเพราะว่า rate การออกเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับ หรือว่าการการันตีนั่นแหละ แต่ในส่วนนี้ก็แล้วแต่งบประมาณที่คุณมีว่ามีมากน้อยขนาดไหน แล้วก็อย่าลืมว่าระบบตัวเกมนอกจากจะ sync class ได้แล้วนะครับ หรือว่า sync level แล้ว ยังสามารถ sync ในเรื่องของระบบดาวได้อีกด้วยนะครับ แต่ในส่วนนี้คุณจะต้องมีตัวในแต่ละสายครับ ทั้งหมด หก สายเนี่ยดาวที่สูงเพื่อจะทำการ sync ดาวตามจำนวนตรงนี้ ถ้ามีไม่ถึงก็ยังไม่สามารถใช้ระบบของการ sync ดาว หรืออาจจะเอาในส่วนของตัวละคร เอส อาร์ บางตัวที่เราได้ซ้ำๆบ่อยๆเนี่ย อัพนำไปก่อนแล้วก็ sync ดาว แต่อย่าขึ้นดาวม่วงไอ้ดาวรุ้งเด็ดขาด เพราะว่าถ้าขึ้นดาวรุ้งเมื่อไหร่ครับ คุณจะไม่สามารถ reset ดาวได้ เอาสักประมาณอ่ะหกดาวอย่างเงี้ยก็เอามาเป็นในส่วนของ level sync ได้เนาะในส่วนของนักธนูเนี่ยเห็นไหมมันก็จะ sync ตัวอื่นได้ประมาณ สาม ดาวแดง สาม ดาวม่วงโดยประมาณนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวถ้าเป็นพวกนี้มันก็จะ sync ได้สูงขึ้นหน่อย healer ก็จะ sync ได้สูงขึ้นหน่อยอะไรประมาณนี้ครับตาม step ที่เราสามารถ sync ไหวภายในตัวเกม Dragon traveler นั่นเอง อันนี้คือในส่วนของระบบตัวละครแล้วก็ระบบการ sync อย่างต่อมาครับผมนั่นคือการตะลุยด่านและก็การทำกิจกรรมในแต่ละวัน ซึ่งตัวเกมมันจะมีในส่วนของด่านให้เราลงนะครับ ในแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีจุดสูงสุดนะครับ ซึ่งถ้าลงไม่ไหวสามารถดูแบบแผนของผู้เล่นคนอื่นได้ หรือเราอาจจะเล่นมือก็ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าเล่นมือก็จะช่วยให้เราสามารถผ่านด่านได้ง่ายขึ้น จัด formation สลับสับเปลี่ยนลงด่านเดิมซ้ำๆครับ โอกาสที่คุณจะผ่านก็จะมากขึ้น ข้อดีของการไต่ด่านให้ตันครับหนึ่งเลยครับ คุณจะได้รับในเรื่องของเลเวลนี่เลเวลขึ้นมา แล้วก็ในแต่ละด่านครับมันจะมีการปลดล็อกระบบต่างๆเพิ่มเติม และก็ทรัพยากรที่คุณจะได้รับจากด่านเนี่ยค่อนข้างเยอะ ว่าจะเป็นในส่วนของเพชรนะที่เราไต่ด่านเนี่ยก็จะได้เพชรในแต่ละวันและหลักก็หลักพันบวกๆครับขึ้นอยู่ว่าคุณไต่ด่านไปได้ไกลขนาดไหน เมื่อเราไต่ด่านเสร็จแล้วนะครับ คุณจะต้องมาในเรื่องของการผจญภัยกันต่อ สิ่งที่ไม่ควรลืมครับ มันจะมีอยู่ สอง จุดหลักๆ เลยก็คือ การต่อสู้ของแชมเปี้ยน อันนี้ไม่ควรลืมถามว่าทำไมครับ เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่คุณจะมีโอกาส drop ในเรื่องของอุปกรณ์ วิธีการลงนะครับ มันก็จะมีหลากหลายชั้นแต่ชั้นแรกๆเลย คุณจะต้องไปให้มากกว่าชั้นที่ สิบ ครับ เพราะว่าเมื่อเราถึงชั้นที่ สิบ เนี่ย คุณจะมีโอกาส drop อุปกรณ์ที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ ซึ่งอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ย มันจะมีในเรื่องของ Effect Set นะใส่ หนึ่ง ชิ้น สอง ชิ้นได้เซตนี้นี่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 ในแต่ละวันจะมีการสุ่ม drop แต่ละอย่างแตกต่างกันตามจำนวนนี้นะครับ ถ้าเป็นวันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมื่อไปชั้น สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มโอกาส drop ไม่ได้การันตีว่าจะ drop เอส เอส อาร์ นะ ไต่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงกระทั่งชั้นที่ ยี่สิบ ครับ เมื่อเราผ่านชั้นที่ ยี่สิบ แล้ว จะเข้าสู่ในเนื้อหาของเหวลึกไร้สิ้นสุดครับ ก็คือคุณต้องจัดทีมตามแผน ก็คือตอนนี้ครับ มันจะต้องเล่นธาตุแสงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเราต่อสู้ปุ๊บ เราก็ไปดู preset ของคนอื่นก็ได้ครับ ว่าเอ้ยเนี่ยแต่ละคนเขาใช้เซตในรูปแบบไหน ก็ลองจัดจัดตามดูครับ เพราะว่าในส่วนเนี้ยบางทีมเราอาจจะตรงกัน บางทีมอาจจะไม่ตรงกัน แล้วลองจัดตามดูว่า เราสามารถทำ damage ได้พอๆกับเขาหรือเปล่า ถ้าพอก็โอเค แต่ถ้าไม่พอก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ในเรื่องของการลงตรงนี้ครับ มันสามารถกดคูณหกได้ นี่เห็นไหม มันสามารถ speed ได้ ในส่วนนี้เขาจะวัดในเรื่องของ damage ที่คุณสามารถทำได้มากที่สุด และจะมีในเรื่องของการจัดอันดับ พร้อมกับมีรางวัลการเติบโตตรงนี้พี่บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยทีมนี้น่าจะไม่ไหวก็สามารถกดยกเลิกได้ รู้สึกว่าทีมนี้ไม่ค่อย work แฮะ เห็นไหมเซตนี้ ไอ ดี ของเราเนี่ยตัวละครอาจจะยังไม่เก่งหรือว่าอุปกรณ์เรายังไม่ได้ย้ายก็อย่าลืมเช็คในส่วนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการตีตีตีไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมาลุ้นว่าเราจะออกอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ หรือเปล่า ถ้า drop ก็ดีถือว่าเป็นการลงแล้วก็เติบโต ซึ่งจำนวนรอบในการลงเนี่ยจะลงได้แค่ เก้า ครั้งนะครับ หรือว่า เก้า เหรียญเนาะ โดยแต่ละเหรียญเนี่ยจะลงได้ประมาณ หนึ่ง ครั้งใช้ สาม เหรียญนะครับ ก็คือลงได้วันละ สาม รอบนะ แล้วก็ซื้อเพิ่มได้อีกวันละ สอง รอบ ถ้าเป็นกรณีที่เป็นแบบสายฟรีสายเติมเล็กน้อย ส่วนถ้าตานหรือว่าเติมเยอะหรือว่า วี พี สูงเนี่ยก็จะซื้อจำนวนรอบได้มากขึ้น แล้วก็จะมีเหรียญนาฬิกาที่สามารถแลกจำนวนรอบเพิ่มได้อีกหนึ่งรอบนั่นเอง ในส่วนนี้ก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะได้รับอุปกรณ์สูงขึ้นนะครับ แล้วก็เหรียญที่ระลึกพวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็กดกวาดไปปึ้ง อ่า ไม่ตกนะครับ แล้วก็ถ้าตกก็ดีไม่ตกก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็สามารถซื้อจำนวนรอบได้ แนะนำว่าให้ซื้อ ถ้ามีซื้อก็ซื้อนะครับ แล้วก็เวลาได้มาครับ คุณสะสมแต้มนี้ไว้เลย อย่าไปแลกระดับอื่นนะครับ เราจะเอาไปแลกในส่วนของนี่ระดับที่สูงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าประดับนะครับ แลกพวกนี้คุ้มกว่า แล้วเวลาได้มาครับ เห็นไหม มันจะเป็นเซต เพื่อเวลาป้องกันเวท แล้วก็เอฟเฟกต์ถูกฮิล อันนี้เอาไปใช้ในเรื่องของพวกแท้งก็ได้เหมือนกันครับ นี่เห็นไหม ก็จะได้ของในการเติบโตนั่นเอง อันนี้ไม่ควรลืมนะครับ ควรลง แล้วก็เมืองมังกรร้างครับ หอพวกนี้ต้องลงนะครับ อันเนี้ยสองอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดครับ ดูแผนทางบ้านได้เลย เพราะว่าพวกนี้ทำไมต้องลงครับ มันเป็นจุดที่คุณจะได้รับตัวละคร ทุกๆสิบชั้นคุณจะได้หนึ่งตัวละครที่เป็นระดับ เอส อาร์ แต่มันจะเป็นแค่ เอส อาร์ ธรรมดานะ ไม่ใช่ เอส อาร์ plus แต่ในส่วนนี้มันดีตรงที่ว่ามันเติบโตเว้ยทุกคน มันดีมาก ไอ้ที่สองอย่างนี้ไม่ควรลืม ทรัพยากรพวกนี้กวาดล้างได้นะครับ เนี่ยสามารถกวาดล้างได้ เพราะว่าตอนนี้มันเราตันแล้วเนาะ แล้วกดกวาดล้างไป แล้วก็ซื้อเพชรนะครับ นี่ กวาดล้างให้หมด อันนี้สำคัญ ครั้งเหมือนกันนะครับ ถ้าหอยังไม่ถึงก็กวาดล้างไปเลย อันนี้ทองก็ได้ใช้ ปึ๊บ กดไปกวาดล้าง แล้วพวกเนี้ยก็กวาดล้างให้หมดนะครับ หรือจะท้าทายก่อนก็ได้เหมือนกันว่าจำนวนรอบวันนี้เราไหวหรือเปล่า ถ้าไหวก็ท้าทายต่อ แต่ถ้าไม่ไหวก็กวาดล้างไปได้เลย สำคัญ ใช้เพชรได้เลยครับ ไอ้พวกเนี้ยไม่ ไม่ต้องกักเพชรนะ เพราะว่ามันเป็นของในการเติบโตอยู่แล้ว แล้วก็เป็นการเติบโตที่เห็นได้ชัด ไม่ควรกักเลย อ่ะ พอเราทำพวกนี้เสร็จปุ๊บ ก็ทำพวกเนี้ยทั้งหมดครับ อันไหนสำคัญก็ลง อันนี้พวกนี้ลงลงลง อันเนี้ยสำคัญสุดลงด้วยนะครับ มันจำนวนจำกัดในการลงในแต่ละวัน ลงวันละหกรอบ สามารถซื้อรอบได้ในกรณีที่คุณมีเหรียญนี้ แต่ถ้าไม่มีคุณจะลงได้แค่วันละหกรอบ แล้วพวกนี้ครับมันจะปลดล็อกในเรื่องของพรสวรรค์ของตัวละคร ของรางวัลใหม่ก็จะมีการปลดล็อก อันนี้จะทำให้ทีมของเราแข็งแกร่งได้มากขึ้น ส่วนใครที่มีเพชรเยอะอยากจะบริหารในส่วนอื่นครับ ก็คือเอามาลงในส่วนของการอัญเชิญก็ได้ แต่การอัญเชิญจะต้องขอแบ่งนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการอัญเชิญแบบพวกนี้นะครับ ในในตู้ถาวร อันเนี้ย สามารถอัญเชิญไปได้เลยนะครับ ส่วนอธิษฐานเซตประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวที่ผมใช้เซตประมาณนี้ สามารถกดอธิษฐานไปได้ ปึ้ง ตู้ถาวรไม่ต้องคิดมากครับ เพราะว่ายังไง quest ก็บังคับให้เราอธิษฐานอยู่แล้ว ก็กดอธิษฐานไป ตั๋วหมดก็พอ ถ้าตั๋วไม่ ถึงก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มครับ รอหาตั๋วเพิ่ม แล้วก็ pick up ถ้าตัวละครต้องการก็สุ่มต่อ ถ้ายังไม่ต้องการหรือว่ารอตัวละครอื่นดองได้เลยครับ ตัวนี้สามารถดองไปตู้ต่อไปได้ แล้วก็อัญเชิญพวกนี้ก็ไม่ควรพลาดครับ พวกล่าสมบัติไอ้พวกนี้ สะสมไว้ก่อนก็ได้ คอยอัญเชิญทีเดียว แล้วก็พวกนี้ก็ซื้อจำนวนรอบในการสุ่ม ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ดองไว้ได้ถ้าใครอยากจะดองนะ รอไว้สุ่มหลังๆก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันจะส่งผลต่อพวกอาวุธเทพแล้วก็ระบบตัวเอก ซึ่งผมเคยเจาะลึกไว้แล้ว คุณอยากปั้นมังกรตัวไหนคุณไปดูได้เลยว่า เอ้ยเนี่ย มังกรที่เราจะปั้นเป็นมังกรประเภทไหน และอัพขั้นแล้วมันคุ้มยังไง ก็สามารถดูตรงส่วนนี้เพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่อัพไปครับ ใช้ ใช้เศษค่อนข้างเยอะอยู่นะ นี่ ยี่สิบเจ็ดเศษ แต่มันต้องใช้เป็นเศษทอง สิบสาม เศษนะครับ ต้องผสมนะฮะ ถ้าเรายังไม่รีบก็เก็บไว้ก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และนี่แหละครับก็คือเส้นทางการเติบโตตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงณปัจจุบันสิ่งที่ต้องทำก็คือจะเป็นพวกกิจกรรมรายวัน แล้วก็คอนเทนต์ที่คุณจะต้องเดินให้ตันในแต่ละวัน อย่าลืมเก็บตกในส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนของการเติม ถ้าคุณพอมีงบก็สามารถเติมแพ็คที่เป็นการเติบโต แล้วก็บริหารทรัพยากรในเรื่องของการตะลุยด่านจัดทีมทำ formation แล้วก็หาทรัพยากรที่เหมาะกับตัวละคร ก็จะช่วยให้เราเติบโต ส่วนใครที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปดูในช่องได้นะ ผมได้ทำการไกด์ในแต่ละ part ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัย ท่านเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ และเราไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ